สวัสดีครับอยู่กับอ้วนโลสิง มากินข้าวพี่น้องตำบักหุ่ง แล้วก็แกงอ่อม มาเด้อกินข้าวกับข้อย แล้วก็ตำแต่เช้าอุบาทเนาะ ข้อยอยากแหมข้อยคิดอยาก ผัก ผักหนามเขาว่ากินสดสดก็ได้ผักอันนี้ แล้วก็ใบชะพู ใบอีเลิศผักอีเลิศ ผักคุณเลิศ คุยตำบักหุ่งกันนะ เบิ่งมันสิแซ่บบ่ ตามจริงข้อยอั่นปลูกผักบุ้งไว้อยู่ ชิมเบิ่ง อืม ข้าว แซ่บอยู่จ้ะ อืม เขาว่ามันกินได้อยู่ผักอันนี้ กินสดสดได้อยู่ ผักหนาม ผักหนามบ้านเรานั่นแหละ แล้วก็ตำบักหุ่ง อืม มันกินสดสดแล้ว ตามจริงเขาเจ้าก็ลวกนั่นล่ะผักอันนี้ ลวกกินกับแจ่วกับป่นกับตำบักหุ่ง แต่ข้อยบ่ลวกครับ อืม ครับ อันนี้ก็แกงอ่อม เบิ่งสีตำบักหุ่งข้อย อืม น่ากินบ่ เบิ่งแต่สีตำบักหุ่งโลดบ่แม่นบักบักหุ่งเหิมพร้อม อืม ครับ